สวัสดีครับพบกับผม The Travel by Base นะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับหรือปราสาทหินพิมายนั่นเองนะครับ เข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับตรวจวัดอุณหภูมินะครับและให้เช็คชื่อนะครับตามมาตรการโควิด -19 นะครับ นี่เราก็ได้ทำการซื้อบัตรมาแล้วนะครับค่าเข้าชมก็ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก่อนอื่นครับที่ผมจะมาอ่านประวัติคร่าวๆนะครับของปราสาทหินพิมายให้ฟังกันนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับเป็นปราสาทหินทรงขอมโบราณนะครับแบบบาปวนตั้งอยู่ในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับประกอบด้วยปราสาทหินในสมัยอาณาจักรขอมที่ใหญ่โตและงดงามนะครับสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่1นะครับราวพุทธศตวรรษที่16เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์นะครับและ เปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายนะครับมหายานในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ ปราสาทหินพิมายนะครับสร้างขึ้นตามความเชื่อนะครับกับสวรรค์และโลกมนุษย์ ลักษณะของผังปราสาทนะครับ เป็นหินสร้างขึ้นคล้ายพระเขาสุเมรุนะครับมีองค์ปราสาทประธาน ซึ่งอยู่ใจกลางของเทวสถานนะครับเป็นเสมือนทางเชื่อมระหว่างโลกกับสวรรค์นะครับ ปราสาทหินพิมายนะครับเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอพิมายและจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆพอทราบข้อมูลคร่าวๆแล้วนะครับอยากมาศึกษากันไหมครับถ้าอยากมานะครับก็มาได้เลยนะครับที่อำเภอพิมายนะครับ นะครับที่นี่ก็เป็น signature ของอำเภอนี้เลยนะครับ นะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอยู่ในหนึ่งคำขวัญนะครับหนึ่งในประโยคคำขวัญของจังหวัดโคราชเรานะครับก็ต้องมาศึกษากันให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้อง ลาไปกับวิวสวยๆในปราสาทนะครับตอนนี้ The Travel by Base ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ